สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะจะพาเพื่อนๆนะคะไปไหว้ศาลากลางจังหวัดกันนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราขายของหรือว่าทำธุรกิจอะไรนะคะ ก็ควรที่จะมาไหว้ศาลหลักเมืองของจังหวัดที่เราอยู่นะคะ อย่างตัวเราเองนะคะ อยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็คิดไว้แล้วนะคะว่าจะมาไหว้ศาลหลักเมืองสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่มีโอกาสได้มาเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการดีมากเลยนะคะ ที่เราได้มาไหว้ที่ไหว้ศาลหลักเมืองกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ด้วยก็ถือว่าดีเลยนะคะ ฤกษ์ดี <laughs> ฤกษ์สะดวกก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ก่อนแต่ว่าก่อนที่จะไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ พอดีอยากกินกาแฟนะคะ ก็เลยแวะร้านกาแฟซึ่งอยู่ใกล้ๆกับศาลหลักเมืองเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันก่อนดีกว่านะคะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ คาเฟ่เราแวะมาแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวจะซื้อกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้ศาลหลักเมืองกันต่อนะคะ เพราะว่าเรามีเป้าหมายของเราว่าเราจะไปไหนต่อ แล้วก็จะอยู่ที่นี่แค่แป๊บเดียวนะคะ ขอแวะซื้อกาแฟนิดนึง โทนขาวชอบมากเลย พวกแบบร้านกาแฟโทนสีขาวนะคะ คือถ่ายรูปกับเสื้อผ้าสีๆคือขึ้นมากเลยนะคะ ขึ้นกล้องได้กาแฟมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่กาแฟ บอกว่าจะไปกินกาแฟใช่ไหมเพื่อนๆ สรุปได้ชาเขียว เมนูของโปรดของเราเองชาเขียวนะคะ ก่อนไปก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปศาลหลักเมืองกันต่อ เดี๋ยวก่อนไปศาลหลักเมืองเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนชุดก่อน ชุดนี้นะคะเป็นชุดทางใหม่นะคะของร้าน LEREN เรานะคะ แบบดีไซน์สวยมากนะคะ เป็นคอวัวนะคะ แล้วก็เอวนะคะแบบผูกได้นะคะ แล้วก็มีคิตตี้ตรงแขนด้วยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปที่ศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรีกันนะคะว่า เพราะว่าเราอ่านมานะคะ เขาบอกว่าการมาไหว้ศาลจังหวัดนะคะก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการ ทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะคะ เกี่ยวกับการขอพรเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับ การค้าขายนะคะ ทำธุรกิจส่วนตัว ก็สามารถมาขอพรได้นะคะ เหมือนเป็นการขอพรให้เราอะค่ะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ในเรื่องการค้าขายนะคะ ขายของหรือว่า ในเรื่องของชีวิตเราอะค่ะ ถ้ามีอุปสรรคอะไรนะคะ ถ้าเราเจอปัญหาอะไรนะคะ เขาบอกว่าการมาไหว้ศาลหลักเมืองเนี่ย มันก็จะช่วย บรรเทาผ่อนคลาย ไปในทางที่ดีขึ้นได้นะคะ อันนี้อยากจะบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ ที่มาไหว้ศาลหลักเมืองที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ คือตั้งแต่เกิดมาเลยอะค่ะ ยังไม่เคย มาไหว้ศาลหลักเมืองเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ จะไปไหว้กันก็เลย ไหนๆมาแล้วอะ <laughs> ก็เลยขอถ่ายเก็บไว้ดูหน่อย ข้างหน้าเรานะคะ ก็คือศาลหลักเมืองใกล้ถึงแล้วตามมา จะอยู่ในเทศบาลนนทบุรีเลยนะคะ แนะนำให้จอดรถที่ ตรงอำตรงอำเภอ เมืองนนทบุรีอะค่ะ เขาจะมี ให้อยู่ เดี๋ยวเรากำลังหาทางเข้าอยู่นะคะ น่าจะเข้าทางโน้นมาผิดทาง นี่นะคะศาล ศาลหลักเมือง นี่ค่ะถึงแล้ว นี่ค่ะ นี่นะคะศาลหลักเมือง ไปค่ะ นี่นะคะ เราก็เข้ามาถึงข้างในกันแล้วนะคะ ถ้าเดินตรงเข้ามานะคะ ก็ตรงนี้จะมีจุดบริการนะคะ เป็น มี ธูปมีของขายหมดเลยนะคะ ก็มากันได้นะคะ นี่นะคะก็จะมีดอกไม้ มีธูปนะคะ มีพวงมาลัย มีผ้าสามสี แล้วก็มีน้ำมันให้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถมา โดยที่ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรเลยนะคะ ก็สามารถมาไหว้กันได้เลยนะคะ นี่นะคะ พอเราไหว้เสร็จแล้วนะคะเราก็ถวายพวงมาลัยนะคะ แล้วต่อไปก็เป็นการผูกผ้าสามสีนะคะ เราจะผูกไว้ที่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ขอพรไหว้พระนะคะ แล้วก็นึกถึงแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ขอพรทุกอย่างได้เลยนะคะ ก็ขอให้ เรื่องเกี่ยวกับการงาน การเงิน หลักๆส่วนมากจะเป็นเรื่องการงานกับการเงินนะคะ ว่าแบบเราอยากให้ชีวิตแบบ ราบรื่น การงานเจริญก้าวหน้า ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ เชิญชวนเพื่อนๆมากันได้นะคะ นี่นะคะ ก็ขอพรไปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราได้มาไหว้ศาลหลักเมืองแล้วก็ได้มาจริงๆนะคะ เพราะว่า ครั้งแรกว่าจะมาแล้ว แต่ว่าตามประกาศเขาบอกว่าศาลหลักเมืองตอนนี้ปิดอยู่ แล้ววันนี้นะคะ ก็มีโอกาสมาถือว่าเป็นโอกาสดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเราอะตั้งใจอยากจะมานานแล้ว แล้ววันนี้นะคะ ก็ได้ไหว้พระขอพรกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขอให้คำอธิษฐานเป็นจริงด้วยเธอสาธุ ก็ ยังไงก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ ก็ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะคะ ป้องกันตัวเองนะคะ จะออกไปไหนก็ต้องมีแมส มีแอลกอฮอล์ แล้วก็มีเจลนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆนะคะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าคิดว่า มีประโยชน์นะคะ แล้วก็วันหลังนะคะ จะได้มาทำคลิปดีๆให้กันต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนเกี่ยวกับการทำออนไลน์ด้วย <laughs> ช่วงนี้ยังแบบยังยุ่งๆยังจัดการชีวิตตัวเองยังไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่า เพิ่งจะว่างแล้วก็มีอะไรที่อยากทำอีกเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าว่างนะคะ ก็จะมาอัดคลิปสอนกันแน่นอนนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ